สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Car Raver นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Tesla Center สาขารามคำแหงนะครับ หลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีข่าวความเคลื่อนไหวว่า Tesla Cybertruck กระบะไฟฟ้าคันแรกจากทาง Tesla เนี่ยจะมาโชว์ตัวที่ประเทศไทย ตอนนี้อยู่ข้างๆผมแล้วครับ นี่ก็คือกระบะไฟฟ้าคันแรกจากทาง Tesla หรือ Tesla Cybertruck ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขั้นสุดของ Tesla ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์เทคโนโลยีสุดล้ำ Tesla มีอะไรอยู่ในรถกระบะไฟฟ้าคันนี้หมดแล้ว ภาพรวมนะครับผมจะพาไปเร็วๆแล้วกันวันนี้เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด ต้องบอกว่าเนี่ย สังเกตไหมครับว่ารถกระบะไฟฟ้าคันนี้ยี่ห้อ Tesla นะครับแต่เราจะไม่เห็นโลโก้ของ Tesla บนรถเลย ผมเดินดูแล้วรอบรถไม่มีนะครับ แต่เราดู ภาพรวมของรถก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เลย ด้านหน้าเราจะเห็นความโดดเด่นแรกเลยก็คือไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ไม่ใช่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านนี้ด้านด้านล่าง ถ้าความยาวเนี่ยผมว่าประมาณ สิบ กว่าเซนติเมตรนะ แล้วก็สูงประมาณสามเซนติเมตรเล็กนะครับ แต่ว่าสว่างมาก ส่วนตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว โอเค เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้มีเป็น frunk นะ สามารถเปิดออกได้ แต่ตอนนี้ทาง Tesla เขายังไม่ให้เราสามารถเข้าไปดูด้านไหนได้นะครับ จุดหนึ่งก็คือ Tesla Cybertruck เนี่ยจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกที่มากับกล้องหน้า นี่ก็คือเป็น Red Eye Dot นะครับ เป็นกล้องหน้าสำหรับ ใช้มองภาพสำหรับการขับในทางออฟโรด เนี่ยนี่คือรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของทาง Tesla ที่มาพร้อมกับกล้องหน้า ผมก็ไม่แค่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ทำมาทุกรุ่น เพราะว่าต้นทุนก็ไม่ได้จะสูงมาก แล้วก็สองจุดนี้นะครับเป็นตะขอลากสำหรับตัวรถ เนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยน้ำหนักมีประมาณ สองจุดเก้า ตันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดตะขอลากจึงมาด้วย สอง จุดตรงนี้เลย โอเค ไปเราไปเร็วๆครับ ด้านข้างตัวรถ นี่เลย ใบปัดน้ำฝนโดดเด่นมาก นี่น่าจะเป็นใบปัดน้ำฝนที่ยาวที่สุดในโลกของรถ Production Car แล้วนะครับ ความยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ แล้วก็เป็นใบเดี่ยวด้วย เนี่ย แล้วก็กระจกด้านหน้าเนี่ยสามารถกัน ลูกเบสบอลที่ความเร็ว เจ็ดสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมงได้นะครับ เนี่ยถือว่าแข็งแรงมากๆ แล้วก็เป็นกระจกอะคูสติก ซึ่งทาง Tesla เนี่ย บอกว่า มีความเงียบเท่ากันกับสตูดิโอบันทึกเสียงเลยทีเดียว ล้อยางเนี่ยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ แล้วก็มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์แล้วก็ซุ้มล้อที่เป็นเหลี่ยม ซึ่ง Tesla เนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรที่เป็นโค้งหมดเลยนะ ก็คือเป็นเหลี่ยมหมดเลย แล้วก็มีสกรีน Foundation Series นี่คือเราจะเห็นการสกรีนแบบนี้ในรถยนต์ไฟฟ้า ล็อตแรกของทาง Tesla Cybertruck นะเนี่ยตัวนี้มาก็จะเป็นล็อตแรกเลย กระจกมองข้างเป็นสีดำสามเหลี่ยม ตัดกับสีตัวรถ ทางฟรานซ์เนี่ยเป็นคนออกแบบเขาบอกว่าเขาอยากจะตัดออกมากเลยนะ กระจกตัวนี้แต่มันติดเงื่อนไขด้านความปลอดภัยของสหรัฐอเมริกาก็เลยตัดออกไม่ได้ แล้วก็นี่เราเราก็จะเห็นตัวถังด้านข้างเนี่ยนะครับ Tesla Cybertruck เนี่ยเป็น stainless steel นะไม่มีการทำสีใดๆ อย่างที่บอกในคลิปก่อนๆของเราเนี่ยตัวถังสามารถกันกระสุนได้ ในคลิปวิดีโอของ Tesla เนี่ยเขาก็เคยยิง ปืน Tommy gun นะขนาดจุดสี่ห้า caliber แล้วก็ Glock แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ ขนาดกระสุน เก้า มอมอ ไม่สามารถเจาะทะลุตัวถังได้ ถือว่าปลอดภัยแน่นอนสำหรับคนที่ขับรถกระบะไฟฟ้าคันนี้ สำหรับการเปิดประตูนะครับเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเราก็จะเป็นแบบปุ่ม physical เปิดตรงนี้แล้วประตูก็จะแง้มออกมาให้เราสามารถเปิดออกได้ แต่ตอนนี้เขายังไม่ให้เราเข้าไปดูภายในของรถ เราก็จะดูรอบๆรถกันก่อน โอเคครับ ต่อกันที่ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดประตูเหมือนกันนี่แบบนี้เลย ก็จะเป็นกระจกแบบไร้กรอบ กระจกสองชั้นแบบอะคูสติก นี่ ต่อมาด้านหลังเลยนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องชาร์จไฟ สำหรับ Tesla Cybertruck เราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้เป็นช่องชาร์จแบบ เอ็น เอ ซี อยู่นะ ก็คือ <laughs> ยังไม่ใช่ ซี ซี เอส Type ทู มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าโอกาสที่ Tesla Cybertruck เนี่ยจะเข้าทำตลาดในไทยเนี่ยน้อยมาก น้อยมาก ภายในปีนี้ผมว่าเป็นไปไม่ได้เลย เนี่ยด้านหลังก็อ่ะเรามาดูเร็วๆครับ ด้านหลังนิดนึงเนี่ยถ้าเราจะเปิดนี่ตากล้องมาดูใกล้ๆนี่ ถ้าเราจะเปิดกระบะท้ายก็ตรงนี้เลยนี่กดปุ่มตรงนี้ หรือว่าจะเปิดบ้าน ด้านบนเนี่ยก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ แล้วก็ที่ปิดด้านหลังเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นไปเก็บข้างใน นี่ โอเคเนี่ยด้านหลังก็จะประมาณนี้ เนี่ยมีกล้องหลังนะครับ มีกล้องหลังเป็นแบบ Red Eye Dot เนี่ยก็ประมาณนี้ กันชนหลังสีดำ เป็นพลาสติกสีดำนะ แต่ก็ดูมีความแข็งแกร่ง โอเค เดี๋ยวเราดูข้างบนนิดนึง ก็ข้างบนเนี่ยสังเกตไหมว่า ถ้าเราปิดอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถใช้กระจกมองหลังได้ เพราะว่ามันมี ตัวปิดทึบตัวนี้ปิดอยู่ Tesla ได้ออกแบบว่าสามารถ ดูกระจกมองหลังได้ผ่านจอภายในขนาดใหญ่เนี่ย อ่าเขาก็จะโชว์ภาพข้างใน สำหรับกระจกมองหลัง แต่ถ้าอยากมองเนี่ยเขาก็มีกระจกมองหลังให้นะ แต่เราต้องเปิดไอ้ด้านหลังไงอ่าซึ่ง จากรีวิวเนี่ยจากคุณบลิงเนี่ยก็คือเห็นน้อยมาก ก็คือแบบว่าดูในจอดีกว่าอ่าประมาณนั้น สำหรับขุมพลังของรถเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้เป็น all wheel drive นะขับเคลื่อนสี่ล้อ พละกำลังเนี่ยประมาณ แปดร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นิวตันเมตร คือแรงมากๆ สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เสริมด้วยแพ็กเกจแบตเตอรี่ Extender นั่นก็คือจะทำให้รถสามารถวิ่งได้ไกลมากขึ้น โอเคครับ ด้วยเวลาจำกัดนะครับ วันนี้เราก็พามาชมแล้วว่า Tesla Cybertruck คันนี้ที่มาโชว์ในประเทศไทยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ขุมพลังขนาดไหน โอกาสที่จะทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าภายในปีนี้ยังไม่มาหรอก เพราะว่าหลาย ๆ อย่างนะทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยยังไม่มาหรอก แต่ก็พามาดูรอบคันกันก่อนสั้น ๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสที่ทาง Tesla เนี่ยจะให้ทดลองขับหรือว่า เยี่ยมชมให้ลึกมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูในคลิปถัดไป โอเคครับสำหรับวันนี้ Tesla Cybertruck ที่มาโชว์ตัวในประเทศไทยสำหรับใครที่อยากชมรถคันจริงนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official ของ Tesla นะครับแล้วก็สามารถเข้าร่วมชมรถจริงได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ